สวัสดีครับวันนี้ช่องเอ็นดูฟาร์มรักพาทุกท่าน มาเยี่ยมชมสวนเพื่อนนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะมาเยี่ยม วันนี้เราจะมา หา แบบโดยที่ให้เจ้าของบ้านเนี่ยไม่ทราบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าของบ้าน จะรู้สึกยังไงครับ <laughs> ในขณะที่ช่องเราได้มาเยี่ยมสวนนะครับโดยที่ไม่ได้โทรมาหรือนัดไว้ก่อนนะครับอันนี้คือบ้านของเพื่อนนะครับบ้านอุดมทรัพย์ลายศิลป์ครับซึ่ง บ้านแห่งนี้มีอะไรดีนะครับ แล้วมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ ไม่ทราบว่าเจ้าของที่นะครับหรือเจ้าของบ้านจะอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหา แล้วก็ ไปค้นดูนะครับว่าเจ้าของบ้านอยู่ที่ไหนเอ่ย นะครับตอนนี้ก็เข้ามา ที่ภายในบ้าน ของเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮัลโหลอยู่ไหนเนาะ เจ้าของบ้านอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเจ้าของบ้าน ตอนนี้เจ้าของบ้านยังไม่รู้นะครับว่า เราได้เดินทางมาเยี่ยมถึงที่บ้าน โดยไม่มีการนัดหมาย นะครับ เจ้าของบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา สอบถาม แล้วก็มาหา โอ้เจ้าของบ้านอยู่นี่เองสวัสดีครับโอ้
โอ้ใครเนาะมาเยี่ยมมาเยือนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นี่มาเยี่ยมมาเยียนโดยที่เราไม่ได้นัดหมายเลยนะครับ
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ดีใจมากเลยมาเยี่ยมเยียนกัน
วันนี้ นะครับ เราคงจะมีอะไรสอบถามและก็ มาดูความ สำเร็จในการจัดสรรเชิงพื้นที่นะครับ
ครับผม
ซึ่ง วันนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ทำให้เจ้าของบ้านประหลาดใจ <laughs> ว่าเรามาได้อย่างไร
<laughs> เออ
สวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับสวัสดีครับอันนี้คือคุณ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผมนายพิพัฒน์วิถีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ก็อยู่ที่นี่เป็นปีที่3แล้วครับผม
อ๋อ
กับการอยู่ในพื้นที่154ตารางวาเศษๆนะครับ
ครับ
ก็บ้านหลังนี้ก็เพิ่งได้2ปีครับ
อืม
ต้นไม้นี้ก็ พอๆกัน
ครับครับ
ปีกว่าๆครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย ทั้งแนวนี้เป็นการ ปลูกผสมผสานเอาไว้อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นครับ
คือหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
นี่คือบ้านโคกลำดวนตำบลเมืองที อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับนี่หมู่บ้านแห่งนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์นะครับเพราะเวลาที่เราพูดถึงชาวกุยเนี่ยเราต้องนึกถึงที่นี่เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดและก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียง
ครับผม ครับ
ของหมู่บ้านชาวกุยดั้งเดิมเนาะ
ครับผม
ทีนี้คุณพิพัฒน์ครับทำไมถึงได้มาริเริ่มการจัดสรรเชิงพื้นที่ตรงนี้ครับ
ครับผม อยากจะเล่าความหลังนิดนึงว่าถ้าเห็นแปลงในพื้นที่บ้านเขตบ้านผมมีแค่รั้วเท่าที่เห็นต้นไม้นี่แหละครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมตอนที่มาแรกๆก็ไม่ต่างจากแปลงข้างๆครับ
อ๋อโอเคครับ
ก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆดินก็จะปลูกอะไรยากนิดหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็บำรุงดินใหม่ โดยการเก็บหญ้าที่มีอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด
ครับ
คือผมจะไม่เคยเอาหญ้าไปทิ้งหรือว่าเอาย้ายที่ไปเลย
คือไม่เผาด้วย
ครับไม่เผาด้วย
ครับ
มีแต่หอบมากองเอาไว้นะครับ สังเกตได้จากโคนนะ
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็ ผมใช้แนวคิดว่าอัดยายซื้อขนมยายครับ อันนี้ก็
อืม
ต้นหญ้าที่เกิดอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
ก็มากองเท่าๆไว้
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับในพื้นที่บริเวณบ้านแห่งนี้
154 ตารางวาโดยประมาณนะครับ
แต่ว่าพื้นที่ทำเกษตรประมาณกี่ตารางวาครับ
น่าจะได้สักประมาณ90 ตารางครับ
90 ตารางวาเนาะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็กินไป100แล้วครับผม
ครับในช่วงแรกๆนี่ก็คือ มีความคิดอย่างไรครับถึงได้มีแนวคิดที่จะจัดการบริหารเชิงพื้นที่ทำเกษตร
ครับผมเราเห็นข้อจำกัดของพื้นที่
ครับ
แต่ก่อนนี่เคยอยู่ที่เคยเช่าหอพักเนาะ
ครับ
แล้วก็มีปัญหาว่าอยากกินผักอะไรสักอย่างหนึ่งนี่
อืม
มันบริหารจัดการไม่ได้ก็เลยไปซื้อกระถางซื้ออะไรมาลง
ครับ
มันก็ได้อยู่นิดนึง
ครับ
ก็เลยเป็นหนูลองยามาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
พอมาถึงตรงนี้พอได้พื้นที่เป็นของตัวเองสักนิดนึงก็เห็นประโยชน์แล้วตอนนั้นเพียงแค่กระถางเรายังทำได้กิน
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ก็เลยมองว่าและพื้นที่ที่เหลือเพียงน้อยนิดเหล่านี้นี่มันก็น่าจะ
น่าจะทำประโยชน์อะไรได้มาก
มีประโยชน์มากกว่าที่เป็นพื้นที่กระถาง
ครับ
ผมก็เลยเอาลองดูโดยการแปลงสภาพ
ครับ
พื้นที่ อยากกินอะไรก็ลองดูก็เอามาลงทีละนิดทีละหน่อยทดสอบพืชดูก่อนนะครับว่าอันไหนเหมาะ
ครับ
อย่างหน่อไม้ฝรั่งนี่ก็ 3-4 ปีแล้วครับ
อ๋อ
ที่อยู่ในกระถางก่อนที่จะมาลงดินแต่ก่อนอยู่ในกระถาง
ครับครับครับ อันนี้คือมีหน่อไม้ฝรั่งด้วย
ครับก็
แล้วก็มีฝรั่งด้วยอยู่ใกล้เคียงกัน
อันนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจู ตอนนี้ก็ยอครับ
ครับครับ
เอามาทดสอบลงพื้นที่ก็โอเคสวยดี
ครับ
เขาก็อยู่ได้อยู่ร่วมกันได้
อืม
อันนี้ก็เผือก บ้านเรานะครับ พอได้กินบ้างอยู่แต่ว่านานๆทำกินนะครับ
อันนี้ก็คือคล้ายๆกับเราทำรั้ว
ก็พอ เดิมทีก็
พืชสวนครัวกินได้เนาะ
ครับผม คือทุกพื้นที่ จะไม่เว้นว่างให้ อย่างอื่นขึ้นเลย
ให้ตรงไหนที่ว่างเลยปลูกทุกที่
ครับ <laughs> นิดๆหน่อยๆก็เอาลงอันนี้ก็ตะลิงปิงนะครับอันนี้ก็เข้าปีที่ 2
เดี๋ยวให้คุณพิพัฒน์พาชมนะครับอ้าว
เดี๋ยวผมจะพาชมพื้นที่ที่ลงไปแล้ว
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดนี้ลงพืชไปประมาณ2ปี
ครับ
ครับผมก็พยายามลงหลายๆอย่างเป็นการผสมผสาน อันนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่ทำเป็นรั้วได้
ครับ
แล้วก็ผมก็แซม
อันนี้เอาไปจิ้มน้ำพริกได้เนาะ
ครับผม
เรียกผักอะไรนะครับ
ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ต้องประทานโทษท่านผู้ชมด้วย
ครับครับ
<laughs> แต่ก็ทานตลอด แล้วผมก็เพิ่งมาลงเสริม
อืม ครับ
ผักเปรี้ยวครับ ผักเปรี้ยว
อืม
เพื่อเสริมแนวของ
ก็
รั้ว
ครับ
ป้องกันรั้วด้วย แล้วก็เป็นผักชนิดหนึ่งก็คือมะขามนั่นเองครับผักเปรี้ยว <laughs> ที่อื่นอาจจะปลูกผักหวาน
อ๋อ มะขามครับครับครับ
แต่ที่นี่ปลูกผักเปรี้ยว
อืมโอเค
ครับ
แล้วในช่วงแรกๆตอนที่มาเริ่มทำนี่ คนในครอบครัวนี่เขามองอย่างไรครับ
โอ้เขาก็บอกว่า มันรกครับ
อ๋อ
มันรก
ครับ
ทำไปทำไมรก เดี๋ยวลูกหลานก็ไม่มีที่เดินเล่น
ครับ
ผมก็เลย ตอนแรกก็เห็นอยู่ว่ามันรกตอนแรก
ครับ
ถ้าเราปลูก ให้มันรกต้นไม้ที่มีประโยชน์มันก็ดี เพราะเดิมทีมันก็จะรกแบบนี้เป็นหญ้าคาครับ
ครับครับ
เขตเนี้ยมีหญ้าคาขึ้นเยอะเลยนี่
อ๋อ ครับครับ
เขตริมรั้วแถวนี้ที่จริงทำอะไรไม่ได้ครับ มันเป็นหญ้าคา เพราะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ทำอะไร เขาปล่อยทิ้งรกร้างเอาไว้ ผมก็พยายาม
แต่ดินเดิมดูเหมือนจะแข็งมากนะแถวนี้เนาะ
ครับ ดินแข็งมากครับ
ครับ
ดินจะไม่เหมาะกับการปลูกผักเลยครับ เพราะว่าคนแถวนี้เขาจะไม่ปลูก
อืม
เขาจะปลูกแบบทิ้งๆ แล้วก็
ครับครับ
ไม่สามารถหวังผลได้ ผมก็มาเสริม
แต่หลังจากนั้นนี่เปลี่ยนแปลงแนวคิดของคนในบ้านอย่างไรครับ
อันดับแรกผมปลูกผัก
ครับ
ง่ายๆ จากทำเป็นรั้ว
อืม
ประโยชน์แรกได้แล้ว
ครับ
เขาก็มองเห็นแล้วว่าโอเคมันเกิดแล้วก็มันสามารถจิ้มน้ำพริกได้
ครับ
มันมีประโยชน์2ต่อ เป็นแนวรั้วด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นผักด้วย
ครับ
ผมก็เริ่มลงหลายๆอย่างเข้าไป เดิมทีในกระถางพวกนี้ผมลงผักหลากชนิดมากเลย ตอนนี้ก็
อืม
มูฟออกไปบางส่วนเอาไปไว้ที่อื่น
ครับครับ อืม
ก็ มีพืชสมุนไพรบางส่วนที่มาลง อย่างเช่นตัวนี้ก็
ครับ
หลายคนก็รู้จักดีครับ ท่านเคยเห็นไหมครับ นี่คือ มีฉายาว่าสาวร้อยผัว
อ๋อเหรอฮะ
หรือว่าราก30 <laughs> เป็นยาบำรุงร่างกายครับ
มันทำเอาไว้ทำอะไรบ้างครับ
ทั้งสตรีและก็บุรุษครับ
อืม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  คือเอาไปต้มใช่ไหมฮะ
ครับ เอาหัวเอารากไปตากให้แห้งเนี่ย นี่คือราก30ผม
ครับครับ
เอามาไว้ในขุด ลูกไอ้ขุด หัวไปตากทำประโยชน์แล้ว
ครับแสดงว่าพื้นที่ตรงหน้าบ้านตรงนี้นี่ก็คือจากเดิมนี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่โล่งใช่ไหมครับ
โล่งแล้วก็
มีแต่หญ้ามีแต่หญ้า
ดินมันเหมาะสำหรับหญ้าคา
อ๋อ
ถ้ายังเห็นร่องรอยมันอยู่หญ้าคาก็ยังเหลือ
ครับครับครับ
ผมก็พยายามจัดสรรโดยเอาแกลบเอาอะไรมาถมเพิ่ม
ครับ
เพื่อเป็นการ ขอเบียดบังพื้นที่ใช้ประโยชน์อย่างอื่น
ครับ
ก็เลยหญ้าคามันก็ยอมขยับให้บ้าง เราก็พยายามถอนเรื่อยๆอยู่
อืม ครับ
แล้วก็มาลงจัดสรรพื้นที่ให้ความกลมกลืนกับธรรมชาติเดิมกับตัวใหม่ให้มันไปอยู่ด้วยกัน
ครับ
อย่างหญ้าคานี่คือดั้งเดิมเลยมาก็จะเป็นแบบนี้เลย เขตนี้ดินหญ้าคาเต็มไปหมด
อืม ครับ
มันเป็นดินที่ออกจะเหนียวนิดนึง
ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับที่จะ ให้คนในครอบครัวเนี่ยเขายอมรับได้และก็เห็นชอบ
ผม
ว่าเราทำแบบนี้มันมีประโยชน์
ใช้เวลาประมาณ1 ปีครับ
1 ปีเลยเหรอครับ
ครับผมกว่าเขาจะยอมรับว่าผมทำไปทำไม
ครับ
เปลืองน้ำอันดับแรกคือเปลืองน้ำ ทำไปทำไม
ครับครับ
ทำไปไม่เห็นได้อะไรแต่พอเราเริ่ม มีคนมาถาม
ครับ
แล้วก็ขอซื้อนั่นขอซื้อนี่
ครับ
เขาก็เริ่มเปิดใจ ว่า
อืมก็คือเริ่มมีรายได้เข้ามา
ครับเริ่มมีรายได้ขึ้นมาอย่างพลูนี่ก็
ครับ ครับ
จะมีลูกค้าประจำที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
มาเกือบทุกอาทิตย์
ครับ
คนละ10-20ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เราก็เก็บให้ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นรายได้
ครับ
ครับ
อันนี้ก็1 ปีครับพลูนี้ที่ปลูกเพิ่งปลูกได้ 1 ปีแต่ต้นเดิมคือต้นที่อยู่ด้านหลังฝั่งโน้น
อืม ครับครับ ก็คือขยายกิ่งมาเรื่อยๆขยายพันธุ์มาเรื่อยๆครับ
ครับ จากกอนี้ ปลูกเป็นกอแรกอันนี้2 ปีครึ่ง กอนี้
วันนี้มี ต้น
ย่านางครับ
ย่านางใบย่านางเครือย่านางด้วยนะครับ
อันนี้ก็สมุนไพร ชนิดหนึ่งที่ ใช้สำหรับการบำรุงผิวพรรณ
อืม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 
ผู้หญิงกินได้สตรี
เอาไปทำกับข้าวก็ได้
มีครรภ์กินดีครับแล้วก็มาประกอบอาหาร
ครับ
เป็นสมุนไพรครับ
ที่สวยงามมาก
ผมจะเน้นไปทางสมุนไพร
มีหลากหลาย
อันนี้เพิ่งเก็บไปช่วยงานศพเขากระสอบหนึ่งครับ <laughs> มันก็เลยดูโล่งๆ
ครับ อ๋อ
เก็บไปกระสอบหนึ่ง
ครับครับ
ก็ ปัจจัยหลักเลยนะครับปลูกพลูนี่ ข้อที่จะต้องพึงระวังก็คือแสงแดดเขาไม่ชอบแสง
อืม เขาจะชอบแสงรำไรเนาะ
ครับชอบแบบรำไรถ้าเราใช้แสงเยอะนี่
ครับ
ใบจะเล็ก แล้วก็แคระแกรน จะ
แสดงว่า พื้นที่บริเวณแห่งนี้นี่ที่เราปลูกนี่ก็คือ สามารถทานได้เกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างที่อยู่บนพื้นดินตรงนี้
ครับ
ผมพยายามจะให้เป็นทั้งพืชที่รับประทานเป็นผักกับพืชที่เป็นสมุนไพรในตัว
ครับ อืม
จะมีอยู่2ประเภทนะครับหลักๆก็คือเป็นสมุนไพรกับ
ครับ ครับ
พืชที่ทานสำหรับเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นบางตัวนี้ก็เก็บมาเพื่อปรุงเป็นยาบางตัวก็เก็บมาเป็นอาหารได้เลย
อืม ครับ ครับครับ
ครับนี่ก็พยายามจัดสรรให้มัน มาอยู่ด้วยกันโดยที่ <laughs> พื้นที่มีจำกัดแต่ก็พยายามจัดสรรลงมาให้มันอาศัยกันและกันอยู่ได้
ครับ อืม
นะครับ
ประมาณมีประมาณกี่ชนิดครับที่เป็นสมุนไพรอยู่ตรงบริเวณตรงเนี้ยครับ
โอ้ มากกว่า20ชนิดนะครับ
มากกว่า20ชนิดเนาะ
ใช่ครับที่อยู่ตรงนี้
ครับ
ที่ยังจำชื่อได้นี่ก็หลากหลายเลยที่เป็นผักด้วยเป็น สมุนไพรด้วยเนี่ยก็อย่างเช่นนี้ผักแพ้วนะครับ
ครับ อืม
เป็นทั้งสมุนไพรนี่ยาร้อนนะครับ
ครับครับ
แล้วก็
นี่ก็เอาไปจิ้มน้ำพริกนี่อร่อยเหมือนกันนะ
ครับผม สุดยอดเลยนี่
ครับ ครับ กินกับลาบเนาะ
แล้วก็ครับผม
กินกับลาบกินกับก้อยนี่อร่อยมากเลยเนี่ย
อันนี้ก็พยายามรักษาเขาแต่ว่าเขาก็อาจจะอยู่กับเราไม่นานแล้วมั้งเนี่ย <laughs> กะเพราแดง <laughs> มันก็
ครับครับครับ
ไม่แน่ใจว่าลูกมันผมก็พยายาม อาศัยว่าเก็บเม็ดเก็บอะไรมัน ให้มันเกิดใหม่โดยที่จะ ไม่ซื้อนะครับ
ครับก็แสดงว่าถ้ามี
ให้มันเกิดทดแทน
พื้นที่บริเวณแห่งนี้ก็คือมี เขาเรียกอะไรอ่ะสมุนไพรประมาณ20กว่าชนิดเนาะ
ครับผม
ผักที่สามารถกินทั้งยอดทั้งใบเนี่ยประมาณกี่ชนิดครับ
โอ้มากกว่า10ชนิดครับที่อยู่ตรงนี้
ก็คือโดยรวมก็คือมีประมาณมากกว่า30กว่าชนิด
มากกว่า30ชนิดแน่นอน
ครับ
อันนี้คือทานได้เกือบหมด
ครับ
แต่บางตัวทานเป็นสมุนไพรบางตัวทานเป็น อาหารได้เลย
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อผักแล้ว
ผมอยู่ที่นี่ยังไม่เคยซื้อผัก
อืม
2 ปีแล้วครับที่ไม่เคยซื้อเลยนะครับ
ครับครับ แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารด้วยเนาะ
เรามาดู ครับผม
ก็คงไม่ได้ใช้ยาเคมีเนาะ
ที่นี่เราไม่มีแม้แต่ปุ๋ยเคมีหรืออย่างอื่นเลยที่เป็นสารเร่งสารอะไรเราไม่ใช้เลยครับ
ครับ ครับครับครับ
ก็จะเห็นว่าเอามาดูตรงนี้นะ
ครับครับ
อยากจะแนะนำตอนนี้ก็กำลังเป็นพืช เป็นตัวปรุงอาหารนะครับก็จะมีพวกหอมพวก
อืม
ผักชีพวกนี้
ครับ
อันนี้ก็ เช่นเดียวกัน ผมก็ปลูกเป็นรุ่นๆโดยที่จะไม่ปลูกครั้งเดียวแบบพืชเต็มพื้นที่
ครับครับ
เจตนาคือเราจะได้เก็บทานได้เรื่อยๆ
อืม
ไม่ต้องเร่งรีบอันนี้ก็จะลงนำร่อง
อันนี้ก็คือมีผักชี
ผักชีต้นหอม
ต้นหอมซึ่งตอนนี้นะครับผักชีก็ค่อนข้างราคาแพงนะ
ครับ ตะไคร้ ครับ
อืม
แต่
มีตะไคร้ด้วย
ลงไว้สำหรับบริโภคเองก็จะไม่เยอะ
ครับครับครับ
เดิมทีเนี่ยเป็นทำแปลงใหญ่อยู่ที่พื้นนา
ครับ
ก็ ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องน้ำในช่วงที่หน้าแล้งนะครับ
ครับแต่ว่าเรามาทำตรงนี้ก็คือระบบน้ำ
ครับก็ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
ก็มีอยู่แล้วเนาะ ครับ
2-3 วันลดครั้งก็ยังได้ครับเพราะว่าดินที่นี่เราทำเป็นอินทรีย์หมดแล้ว
ครับครับ อืม
ใช้น้ำหมักชีวภาพในการเตรียมดินตั้งแต่แรก
ครับ แสดงว่าปลูกอะไรก็เกิดแล้วก็สวยแล้วเนาะ
ครับสวยหมดแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว
ครับ เนี่ยสวยมากครับ
ครับ
เนี่ยโดยเฉพาะอันนี้พลูเหลืองเนาะ
ครับภูเหลืองครับจากอ่างทองครับต้นกำเนิด
แต่พลูเหลืองตอนนี้ก็มีกำลังก็มีการขยายพันธุ์ต่อ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านิดหนึ่งผมเห็นเป็นกระถางสวยงามมาก
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ คือด้านหน้านี่ เดิมทีหลายๆบ้านเขาจะ กั้นรั้ว
ครับ
พอกั้นรั้วเสร็จแล้วเขาก็ กั้นรั้วเสร็จแล้วเขาก็ทำเป็น เรียกว่าปลูกต้นไม้แบบ ดั้งเดิมก็คือจะไม่ได้สังเกตว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ประโยชน์หรือว่าต้นไม้ ที่ช่วยอะไรนะครับเขาก็ปลูกไปตามภาษาของชาวบ้านเนาะทีนี้ผมมาผมก็เลยรื้อรั้วออกหมดเลย
ครับ อืม ครับ
ผมมองว่าบางทีรั้ว มันน่าจะให้ประโยชน์มากกว่าที่มันเป็นรั้วธรรมดา
อ๋อ
ผมก็เลยเหลือไว้แค่ ไม่กี่ต้นที่เป็นรั้ว
ครับ
ก็เลยเอาพืชมาลงนะครับ พยายามเอาตัวที่มันเป็นประโยชน์เป็นรั้วด้วยเป็นประโยชน์ด้วย
ครับ
ก็จะมีผักแล้วก็ ตัวที่จะมาเสริมแนวรั้วให้มันดูสวยงามประกอบก็คือเอากระถางมาวางซะ
อืม คือนอกเหนือจากทานได้แล้วเนี่ยยังเป็นมีประโยชน์อีกก็คือสามารถกั้นเป็น
ครับ ครับผม เป็นแนวรั้วป้องกันบ้าน
แนวรั้วได้เนาะ
ครับอีกอย่างหนึ่งก็
แล้วก็เหมือนเป็นไม้ประดับด้วยนะ <chuckles> สวยงาม
ครับผม <laughs> เริ่มทีเนี่ยตัดเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่ทีนี้ก็กำลังจะบริหารจัดการพื้นที่ใหม่ให้เขาขึ้นใหม่
ครับ ครับครับ
อันนี้คือผมตัดไป3รอบแล้วครับจากแต่ก่อนก็สูงขนาดนี้ก็ตัดเปลี่ยนสีให้เขาลดลงมาเรื่อย
อันนี้ปลูกนานเนี่ยงครับผักชีแล้วก็ผักอื่นๆตรงในกระถาง
ๆครับ ด้านหน้าก็จะมีผักกาด
ครับ
กับต้นหอมตอนนี้ก็กำลังเพาะเมล็ดต้น อันนี้มะเขือเทศนะครับ
ครับ
คือกะว่าพอต้นมะเขือเทศโตเสร็จเราถอนออก เราก็จะหว่านเมล็ดอย่างอื่นลงไปแทน
อืม
แล้วก็เอาต้นมะเขือเทศไปปลูกที่อื่น
คือผสมผสานในนี้เลย
ครับผมแต่ว่ามันก็จะมีระยะเวลาความ เรียกว่าอายุของพืชผักเนาะ
ครับ
มันจะแตกต่างกันอันไหนโตก่อนมันก็จะได้เก็บก่อนมันก็จะเหลือสิ่งอื่นที่ยังคงอยู่ให้เราได้เห็นร่องรอย
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะมี
อันนี้เราต้องปรับปรุงดินอยู่ตลอดเวลาไหมครับ
ตรงนี้ ดินนี้ผมใช้วิธีการใช้น้ำหมักในการบำรุงดิน
อืม
ก่อนที่จะปลูกพืชเดี๋ยวผมจะบำรุงดินไว้ประมาณ1เดือน
ครับ อืมขั้นตอนของการบำรุงดินคือทำอย่างไรครับ
แต่ข้อที่เป็นเคล็ดลับของผมก็คือผมจะใช้น้ำหมักชีวภาพ
ครับ
ในการบำรุงดินโดยที่ใช้น้ำหมักชีวภาพ
ครับ
กับน้ำ1ถังนี่ใช้1ส่วนต่อน้ำ 1ถังแล้วผมก็จะราดให้มันชุ่มเลย
ครับ ครับ
กระถางละ1ถัง
อืม
แล้วก็สับดินทิ้งเอาไว้1 อาทิตย์
ครับ ก็คือพรวนดินไปเรื่อย
ครับผมแล้ว1อาทิตย์ผมก็จะมาราดน้ำหมักชีวภาพ
ๆครับ
ผสมน้ำ1ถังนี่ อีกครั้งหนึ่ง เท่ากับว่าเตรียมน้ำกับดินนี่ในการบำรุงดินนี่2อาทิตย์
ครับ
ถึงจะได้เป็นดินที่เหมาะสำหรับการปลูกพืช
อืม
แล้วก็ ถึงได้มาสับอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ในตอนที่จะปลูกจริงๆนั้นลงน้ำหมักแค่2ฝา
ครับ
ครับไม่เยอะครับตอนที่ปลูกจริงๆ
ก็แสดงว่ากระบวนการขั้นตอนของการบำรุงดินนี้สำคัญเนาะ
ครับเป็น
ก็ระยะเวลาประมาณน่าจะประมาณ1เดือนได้ไหมครับที่เราดูแล
ที่ปลูกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ที่เราดูแลเรื่องของการ
อ๋อบำรุงดินเตรียมดิน
บำรุงดิน ครับ
ครับผมประมาณ1เดือนเต็มๆในการเตรียมดิน
อืม ครับ
แต่ผมเตรียมช่วงที่ยังไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกคือช่วงฝนตอนนั้น
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงที่เราทำอะไรไม่ได้ นะครับเราก็เตรียมดินรอ
ครับ
ทีนี้พอเราทำอะไรได้เสร็จก็คือมันก็กะเวลาว่าพอดีว่าช่วงที่จะลงพืชได้
ครับ
มันก็เหมาะพอดีกับเวลาที่เราจะลงพืช
ก็หลังจากที่เราดูแลบำรุงดินเตรียมดินเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ปลูกใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ระยะของการปลูกเนี่ยก็คือใช้ระยะเวลาประมาณกี่วัน ของการปลูกพืชเช่นยกอย่างเช่น
ผมคำนวณ
ในระยะเวลา1ปีไหมครับเราก็อาจจะ ดูแลบำรุงดินประมาณ1เดือน
ต่อรอบใช่ไหมครับ
ครับครับ
ต่อรอบผมคิดอย่างนี้ครับผมจะลงพืชอย่างน้อย2-3ชนิด
อืม
ใน1กระถางเนาะ
ก็คือในกระถางเดียวกัน
ครับผมในกระถางเดียวกันแต่ทีนี้ในกระถางเดียวกันจะมีอายุของพืชนี่แตกต่างกัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีระยะเวลาที่แต่ละรุ่นนี่ใช้เวลาแตกต่างกันเพราะฉะนั้นอย่างกระถางเนี้ย
ครับ ครับ
ที่เป็นผักกาดนี่ใช้เวลาแค่เดือนเดียวก็เริ่มเก็บกินได้แล้ว
อืม ครับ
แต่ถ้าจะปล่อยให้มันโตมากๆก็ เรียกว่า มันก็ไม่ค่อยอร่อยนะแต่ถ้ากำลังอ่อนๆครับ
ครับ แต่ถ้าขนาดเล็กๆนี้กำลังเป็น ขนาดผักอ่อนๆนี่อร่อยครับ
เบบีนี่กำลังอร่อยเลยแหละครับ จิ้มกับอะไรก็อร่อยหมดแต่ก็กะว่าอันนี้คือใช้เวลาประมาณเดือนครึ่ง
อืม ครับครับ
ครับเดือนครึ่งก็จะเริ่มเก็บทานได้
อืม
ส่วนต้นหอมเราจะที่อยู่ในกระถางผสมอย่างนี้เราหวังว่าอนาคตมันจะเป็นหัว
ครับ
ก็จะใช้เวลา 2-3 เดือน
คือถ้ากินไม่หมดก็กลายเป็นหัว
ครับผม
ได้ใช้ประโยชน์ต่อไป
มันก็จะอยู่กับพืชผัก
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนแปลงนี้
ครับ
ผมก็วางแผนว่าต้น มะเขือเทศมาลง กับต้นหอมพอต้นมะเขือเทศโตเป็นกล้าพันธุ์เสร็จแล้วผมก็จะย้ายทีนี้มันก็จะโล่งแล้วผมก็จะหาเมล็ดพันธุ์ผักอย่างอื่นมาลงตามอีก
ครับ ครับ อืม
พรวนดินนิดนึงแล้วก็เอามาลงมันก็จะได้เฟส2ที่
ครับ ครับ
อายุมากกว่ากระถางแรก
ครับ
นะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นผมก็วางแผนก็อายุแต่ละกระถางจะต่างกันแล้วผมก็ค่อยบำรุงดินเพิ่มโดยการเสริมน้ำหมักชีวภาพ
ครับ ครับ
ก็จะประมาณนี้ จะทำให้ เราไม่ต้องไปวุ่นวายในเรื่องของการจัดการเทออกแล้วก็เอาเข้าไปใหม่ไม่ต้องเลยครับสามารถสับดินแล้วก็ลดน้ำหมักเลย
อืม ครับ ตรงนี้สวยมาก
อันนี้ก็ขึ้นช่าย
ครับ
ตอนนี้ก็มีข้างในก็จะมีต้นกวางตุ้ง
ใช่สวยงามมากครับ ครับ
ผสมอยู่อันนี้ก็รอย้าย
อืม
ไปลงแปลง อันนี้คือผสมเป
นี่สวยงามจ็ริงครับเป็น
น
ผักยอดเขียวที่สวยงามมาก
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเนาะเรามั่นใจเวลาที่เราปลูกผักเองเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเราไม่ได้ใช้ สารเคมี
ครับ
แล้วก็เวลาที่เราทานเนี่ยก็ปลอดภัย100%
สามารถเก็บทานได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับหลายคนถามผมว่าทำไมไม่มีแมงเจาะใบเจาะอะไรเลย
ครับครับ อาครับ
<laughs> นี่คือข้อสงสัย
เออใช่ๆๆๆครับครับ
จริงหรือเปล่าทำไมไม่มีแมงเจาะให้เห็นร่องรอยเลย
ครับ
คือผมนี่ ไม่อยากจะพูดว่า พิสูจน์ยังไง
ครับ
คือถ้าท่านได้มาทานเองแล้วท่านจะรู้ว่าความกรอบความอร่อยของพืชผักที่ไม่มีเคมี
ครับ อันนี้มีวิธีการป้องกันแมลงอย่างไรครับนี่
ช่วงนี้ แมลงยังไม่มารบกวนแต่ถ้ามันมาผมจะมีวิธีการก็คือจะใช้
อืม
สมุนไพรบ้านเรา
ครับ
อย่างเช่นข่า
ยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างหน่อยครับ
ยาฉุน
อืม
เอาเหล้าขาว
ครับ
ครับมาตำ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 แล้วก็หมักเอาไว้แค่2 วันแล้วก็
อืม
สามารถพ่นได้เลย
ครับครับครับ
ครับก็จะไม่มารบกวน
อืม
แต่ความพิสดารของการปลูกพืชแบบผสมผสานก็คือ
ครับ
แมลงจะงง
อืม
ผมเคยมีการทดลองอยู่ครั้งหนึ่งปลูกหลายๆอย่างมันมากินอยู่ครับแต่ว่ามันมากินโดนนั่นโดนนี่รสชาติเพี้ยน
อืม
มันจะตกใจแล้วมันก็จะไม่ค่อยรบกวน
ไม่มาอีก <chuckles>
<laughs> มันเหมือนกับว่ามันวางเป้าแล้วพุ่งเป้าไปผิดพลาดอะไรสักอย่างหรือเปล่ามันก็เลยไปที่อื่นอย่างนี้นะ
ครับ เอ๊ะในช่วงแรกๆที่เริ่มทำ แล้วก็พัฒนาการปลูกผักแถวนี้นะครับ
ครับ
มีชาวบ้านเขา มาให้ความสนใจหรือว่าตั้งคำถามหรือว่า ได้พูดอะไรให้เราคิดว่าเอ๊ะมันเป็นการ สงสัยหรือว่า
เขางงครับ
เขางงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ๆถ้ามองไปคนอื่น
จะไม่มี
สังเกตรั้วคนอื่นนะฮะ
เออ
เขาก็จะเป็นแบบนี้สภาพนี่คือพื้นเพบ้านเรา
นี่คือสภาพเดิมจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับก็คือเขาก็ทำทิ้งไว้วันนี้
ครับครับ
เขากันแค่วัวควายเข้าบ้าน แต่ผมมาผมรื้อออกหมดเลยตรงนี้โล่งเลยเขาก็ตกใจว่าอ้าวรื้อทำไม
ครับ แต่ว่าช่วงที่รื้อช่วงแรกๆนี้ก็คือได้ทำพื้นที่อื่นให้เป็นเชิงประจักษ์ ให้กับ
อ๋อยังเลยตอนนั้น
ยังเลยใช่ไหมฮะก็คือทำทีเดียวเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมรื้ออันดับแรกเลยรื้อออกก่อน เพื่อมองดูก่อนว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้มันจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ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 
คือรื้ออย่างเดียว พอรื้อเสร็จแล้วก็มาวางแผนว่าจะเอาอะไรมาลงบ้างมันก็เลยทำให้ชาวบ้านเขางงว่า
ครับ
ผมนี่บ้าหรือเปล่าอยู่ดีๆมารื้อออกหมดของดีๆรั้วอะไรดีๆรื้อออกไปทำไมเดี๋ยววัวควายก็เข้ามาเหยียบพืชเหยียบอะไรผมก็บอกว่า
ครับ
ผมวางแผนไม่ออก
แต่ใน แต่ในปัจจุบันนี้ไม่มีปัญหาแล้ว
ก็พอบริหารจัดการพื้นที่ได้แล้วผมก็จัดสรรสิ่งที่ผมต้องการลงไป
ลงตัวแล้ว ครับ จัดสรรเชิงพื้นที่
ครับ
ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด
อันนี้คือด้านหน้ากลายเป็นรั้วประดับพร้อมพืชผักทานได้
อืม
ครับผมก็ใช้แนวคิดนี้แหละ